เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนั้นด้วยนะครับ อยู่ผมกับเฮียวดินนะฮะ วันนี้เราก็จะพูดถึง เจ็ด เหตุผลนะครับ ว่าทำไมกูนั้นถึงดื่มกาแฟได้นะครับ โอเคเราไปดูเลยดีกว่านะฮะ เหตุผลที่เจ็ดนะครับ นั่นก็คือความขมขื่นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกูนะครับ หรือว่ามนุษย์ต่างก็มีความขมขื่นเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมเหมือนกับรสชาติของกาแฟนะครับที่มีทั้งความขมขื่น ความหวาน หรือว่าความปะแล่มปะแล่มนะครับ ดังนั้นจึงทำให้กูสามารถดื่มกาแฟได้นั่นเองนะครับ ทำไมเหตุผลมันแถๆวะ โอเคเราไปเหตุผลต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เหตุผลที่หกนะครับ เพราะว่าผู้แต่งนั้นดื่มกาแฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียนการ์ตูนหรือว่านักแต่งนิยายหรือว่าใครก็ตามนะครับผมต่างก็ต้องดื่มกาแฟนะครับผมด้วยเหตุผลนี้ผู้แต่งอาจจะแบบว่าชอบกาแฟเป็นชีวิตจิตใจหรือเปล่านะครับผมเลยเอากาแฟมาเป็นแบบว่าสิ่งที่กูดื่มได้นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ห้านะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์แล้วก็กู ถ้าหากเกิดว่ามนุษย์และกูนั้นมีมาตั้งนานแล้วนะครับผม มันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งเชื่อมต่อกันระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้ นั่นก็คืออาจจะเป็นกาแฟก็ได้นะครับ ทำให้กูนั้นสามารถดื่มกาแฟได้เหมือนที่มนุษย์ดื่มได้นั่นเอง เหตุผลที่สี่นะครับ นั่นก็คืออาจจะดื่มได้เหมือนกับน้ำ เพราะว่าน้ำนะครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์อย่างเราๆนั่นเอง ดังนั้นกูจึงสามารถดื่มน้ำได้นะครับผมกาแฟก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกู หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้กูมีชีวิตอยู่รอดได้นะครับ กูจึงสามารถดื่มน้ำ เอ้ย ดื่มกาแฟได้นั่นเองนะครับ เหตุผลที่สามนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าจิตใจของกูนั้นยอมรับในกาแฟนั่นเองนะครับผมพูดไปแล้วอาจจะงงนะ ประมาณว่าแท้จริงแล้วกูนั้นสามารถทนกินอาหารของมนุษย์ได้นะครับ แล้วก็อาจจะแบบว่า evolution ใช่ไหม จนสามารถกินอาหารของมนุษย์ได้นะครับ แม้จะเป็นเพียงแค่บางอย่างก็ตาม ดังนั้นกาแฟก็อาจจะเป็นสิ่งที่กูนั้นสามารถเอาชนะมันมาได้ แล้วก็สามารถดื่มมันได้นะครับผม เหตุผลที่สองนะครับ เพราะว่ามีสารคาเฟอีนในกาแฟนะครับผมที่เมื่อดื่มเข้าไปแล้วก็จะมีผลต่อระบบประสาท เกิดการกระตุ้นบางอย่างของร่างกายนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดกินมากเกินไปก็จะติดมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องคาเฟอีนนะครับผมก็ยังมีเครื่องดื่มหรือว่าอาหารอย่างอื่นที่มีคาเฟอีนอยู่นะครับ แต่เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมมีธีมเป็นร้านกาแฟนะครับผมดังนั้นเขาจึงเอากาแฟมา ถ้าเกิดในอนิเมะเรื่องนี้มีธีมเป็นพวกร้านช็อกโกแลตหรือว่าร้านชาอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้นะ เหตุผลที่หนึ่งนะครับ เหตุผลนี้อาจจะเหมือนแบบว่านิยายแฟนตาซีหน่อยนะครับผม นั่นก็คือแท้จริงแล้วต้นกำเนิดของกาแฟกับต้นกำเนิดของมนุษย์นั้นมีอยู่ที่เดียวกันนะครับ โดยมันจะเชื่อมโยงถึงการกำเนิดของกูอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ โดยเชื่อกันว่านะครับชาวเอธิโอเปียนะครับผมซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเผ่าโอโรโมในปัจจุบันนะครับ เป็นคนค้นพบสารกระตุ้นประสาทของกาแฟเป็นกลุ่มแรกเลย และที่สำคัญนะครับผมแหล่งกำเนิดของมนุษย์สปีชีส์ใหม่อย่างโฮโมเซเปียนนะครับผมนั่นก็คือเอธิโอเปียหรือว่าทวีปแอฟริกาเช่นกัน โดยกล่าวว่ามนุษย์ในเอธิโอเปียนะครับผมบางคนนะฮะอาจจะค้นพบว่าแท้จริงแล้วมนุษย์แต่ละคนนะครับผมต่างก็มี อาร์ ซี เซลล์ในร่างกายนะครับผมดังนั้นการที่จะแข็งแกร่งขึ้นหรือว่าการที่จะเป็นผู้นำหรือว่าเก่งในสงครามได้นั้น อาจจะต้องกินมนุษย์ด้วยกันเองนะครับผมเพื่อทำให้ อาร์ ซี เซลล์พัฒนานะครับแต่อาจจะกินมากเกินไปนะครับผมจนทำให้ความเป็นมนุษย์นั้นหายไปกำเนิดเป็นกูขึ้นมานั่นเองนะครับดังนั้นทั้งกาแฟกูแล้วก็มนุษย์นั้นก็มีความเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับเหมือนกับคำพูดของผู้จัดการโยชิมุระที่พูดเอาไว้
กูน่ะรับรู้ได้แค่ความอร่อยของกาแฟมาตั้งแต่โบราณแล้ว เหมือนอย่างมนุษย์นั่นแหละ
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเหตุผลว่าทำไมกูนั้นถึงดื่มกาแฟได้นะฮะซึ่งที่กล่าวมาก็เป็นเพียงแค่การคุยกันในโลกโซเชียลเท่านั้นนะครับก็อย่าไปเชื่ออะไรมันมากมายนะครับฟังเพื่อความบันเทิงนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งด้วยนะฮะบ๊ายบายครับผม
揺れた床が世界にあの僕は透き通って見えなくなって熱がないで僕のことは。